สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ วิธีการเพาะถั่วงอกง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งปลอดภัยจากสารพิษแน่นอนครับ เพราะว่า ไม่ได้ใส่อะไรเลย เราไปซื้อเขากินเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าเขาชุบสารอะไรหรือเปล่านะครับ โดยจะใช้ แก้วน้ำที่เราซื้อมากินเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะ เจาะรูที่ ก้นแก้วนี้นะครับ เพื่อไว้ให้ระบายน้ำออกเวลาเรารดน้ำนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องมาล้างถั่วเขียวก่อนนะครับ โดยที่เราจะล้างเพื่อ คัดเลือกเม็ดที่ไม่สมบูรณ์หรือเม็ดที่แตกครึ่ง ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ช่วยดูให้จบนิดนึงนะครับ จะได้เห็น ขั้นตอนและวิธีกัน เมื่อล้างเสร็จแล้ว เราก็จะมา เปิดน้ำ แช่ใส่น้ำแช่เอาไว้1คืนนะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้า เราค่อยมา นำใส่ แก้วน้ำกันนะครับ ต่อไปเรามา เจาะก้นแก้วกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้ตะปู ลนไฟ หรือถ้าใครสะดวกจะใช้สว่าน หรือใช้ปลายมีดแหลมก็ได้ครับ มีดทำครัว แต่ผมใช้ตะปูลนไฟเพราะมันง่ายดีครับ โดยที่เราจะใช้ทั้งหมด4แก้วนะครับ ก็เจาะเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราแช่เอาไว้1คืน ถั่วของเราก็เริ่ม งอกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เทน้ำทิ้งและ ใส่น้ำล้าง1รอบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะใส่น้ำล้าง1รอบนะครับ เพื่อให้ กลิ่นเขาไม่มีกลิ่นนะครับ กลิ่นน้อยลงอะไรประมาณนี้ครับ ก็ใน ตอนนี้เราก็สามารถเก็บพวกเปลือก ที่มันหลุดออกมาแล้วได้ทิ้งได้เลยนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวก็ เราจะมา <coughs> ใส่ แก้วกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อ เราล้างแล้ว <coughs> ก็ จะมาใส่ แก้วกันนะครับ โดยใช้กะประมาณเอานะครับ เมื่อใส่ครบทั้ง4แก้วแล้วนะครับ เราก็จะนำมา วางเอาไว้ ใน กระแป๋งสีดำนะครับ ที่เลือกใช้กระแป๋งสีดำเพราะว่า มันจะไม่มีแสงเข้ามารบกวนนะครับ ทำให้ ต้นถั่วงอกของเราเป็นสีขาวสวยนะครับ น่ากิน เพราะถ้ามีแสงนั้นก็สีมันอาจจะไม่สวยทำให้ไม่น่ากินนะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วก็จะ นำ ผมก็จะตัด ฝากล่องนะครับ ข้างกล่องมาทำเป็นที่ปิดที่มันทึบๆ มันจะได้ไม่มีแสงเข้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำผ้ามา ปิดทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เพื่อกัน อีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็จะนำไปวางเอาไว้ ในที่หลบแสงนะครับ ที่ที่ไม่ค่อยมีแสงเข้าถึง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะ นำออกมารดน้ำกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เช้าวันแรก เป็นยังไงนะครับสำหรับถั่วงอกของเรา แล้วเราก็จะมัน นำมารดน้ำเช้าด้วยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ เริ่มออกรากแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องเปิดน้ำแรงมากนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะ ทำให้ต้นมันหักงอได้ครับ นะครับ นี่คืนที่2นะครับ มาดูกันครับ ตอนนี้ เราจะเอามารดน้ำ เช้าด้วยนะครับ จะเริ่มเต็มแก้วแล้วนะครับ ซึ่งบางคนที่เขาชอบกินแบบนี้ก็ กินได้แล้วนะครับ แล้วก็มารดน้ำเช่นเคยนะครับ โดยที่ เปิดน้ำเบาๆพอครับ เดี๋ยวต้นเขาจะหัก ครับ อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3แล้วนะครับ คืนที่3ผ่านมาแล้ว วันนี้เราก็สามารถ นำไปกินได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ทำไม่ยากครับ เอาไปทำกินกันเองได้ แต่เที่ยวนี้ที่ต้นมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมพลาดไปนิดนึงที่เทเม็ดเยอะเกินไป เลยต้องมาอัดใส่แก้วแก้วละครึ่งแก้วครับ ตัวปกติถ้ามันจะ ต้นสวยเนี่ยน่าจะเราก็ใช้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของครึ่งแก้วเนี่ยครับ น่าจะกำลังดี ครับ ก็ ลองนำไปทำ กินกันเองได้นะครับ ในครอบครัว ปลอดภัยแน่นอนไม่มีสารพิษครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 9 Story ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ